ต้องเรียกว่าแบบจีบโคตรกุ้ง ซอสไข่เค็มดูเยิ้มๆมาก นี่ขนาดแค่ส่วนเดียวยังแบบเยอะละลานตาเริ่มจะเลือกกินไม่ถูก คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะคือปกติทุกช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยกิ๊กก็จะชอบตระเวนหาอาหารจีนกินเนาะ วันนี้เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนไปกินติ่มซำร้านหนึ่งซึ่งร้านเนี้ยบอกเลยว่าเมนูเขาเยอะมากเขามีให้เราเลือกว่าเราจะกินเป็น à la carte ก็ได้หรือว่าเราจะกินเป็นบุฟเฟ่ก็ได้เนาะวันนี้กิ๊กว่าจะกินเป็นบุฟเฟ่แหละเพราะว่าเราจะได้สั่งหลายๆอย่างหน่อยไปเดี๋ยวเราเดินไปที่หน้าร้านกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้กิ๊กอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือนี่วันนี้จะมากินบุฟเฟ่ all you can eat 555ราคาเดียว แต่55บวกๆนะเขายังไม่รวม service charge กับ VAT เมนูเยอะมากอันนี้เป็นเมนูติ่มซำอ๋อแต่ถ้าเรากินซุปเขาจะเพิ่มต้องเพิ่มเงินแฮะ วันนี้เราจะกินเป็นธรรมดาแล้วกันแค่นี้ก็คือเยอะจนเลือกไม่ถูกแล้วอ๋อยิ่งลืมบอกไปที่จริงร้านเนี้ยเขามีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วเขาก็มี à la carte ด้วยนะแต่ว่าวันนี้เรากินบุฟเฟ่ต์ดีกว่าเพราะว่าจะได้สั่งได้เยอะๆแล้วก็สั่งได้หลายๆอย่างเนาะ น่ากินมากเดี๋ยวขอสั่งก่อนนะคะนี่ขนาดแค่ส่วนเดียวยังแบบเยอะละลานตาเริ่มจะเลือกกินไม่ถูกมากขนมจีบกุ้งก็คือชิ้นใหญ่มากเลยอะดูดิ อ้วนๆมากเลยอะ เอาอันนี้ก่อนละกันนี่ เสี่ยวหลงเปา น้ำซุปแบบเด้งดึงมากเราต้องรีบชิมว้ายน้ำซุปแตก รีบชิม น้ำซุปมีความหอม น้ำซุปดีไส้ดีแต่ว่า แป้งแอบหนา ตรงจุกมันแบบแอบหนาๆนิดนึงอ่ะ จีบกุ้ง จีบกุ้งลูกใหญ่แบบ ใหญ่มากๆจริงๆให้ดูให้เทียบกันอ่ะ ใหญ่มาก โหคำเดียวจะหมดไหมเนี่ย เราจะลองคำเดียวก่อนแล้วกัน นี่มันไม่ใช่ขนมจีบกุ้งแล้วอะ ต้องเรียกว่าแบบ จีบโคตรกุ้งไม่รู้สึกถึงอย่างอื่นเลยยกเว้นกุ้งกุ้งกัดไปก็คือกุ้ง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 อันนี้ก็คือดูแบบโอ้ย กุ้งล้นๆทั้งนั้นเลย มาชิมอันนี้กันดีกว่า ฟองเต้าหู้ทอดไส้กุ้งตะโกนอีกแล้วกุ้งแบบตะโกน อันนี้ก็คือกุ้ง ล้วนๆอีกเช่นกันหอมฟองเต้าหู้ด้วยนิดหนึ่ง แต่ว่าเนื้อกุ้งก็คือ มีแต่กุ้งอีกแล้ว มันเข้ากับฟองเต้าหู้มากอะปกติก็คือชอบทุกอย่างที่เป็นเต้าหู้ไม่ว่าจะเป็นฟองเต้าหู้อะไรเงี้ยคือชอบหมด เข้า เหมือนกินหอยจ้อแต่เป็นไส้กุ้งอะ โอ๊ย เลือกไม่ถูกขออันนี้ตัดเลี่ยนหนึ่งทีอันนี้คือเป็นยำแมงกะพรุนสไตล์ไทยไม่รู้จะแซ่บมากไหม เปรี้ยวแซ่บ เปรี้ยวแซ่บตื่น นี่ถัดมา เรามาชิมอันไหนกันดีอ่ะอันนี้ละกันอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนึ่งอีกแล้วค่ะแต่ว่าชิ้นมันใหญ่เราต้องตัดแหละเดี๋ยวตัดให้ดูเดี๋ยวตัดให้ดูก่อน โห กุ้ง lover นี่แบบว่าฟินมาก มันขาด feel ก๋วยเตี๋ยวหลอดนิดนึงเพราะว่า มันมีแค่กุ้งข้างในมันมีกุ้งคือกุ้งมันแน่นมันไม่มีเครื่องที่เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดทั่วไปอ่ะยังเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ยังไม่สมบูรณ์นักละกัน เพราะว่ามีแค่กุ้งล้วนๆจริงๆอันนี้ ถัดมาเรามากินอันนี้กันดีกว่า อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดทอดมาสีดูกำลังดีเหลืองทองแต่บางจุดอาจจะเข้มนิดหน่อยอันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดไส้หมูปกติ กรอบจริง อันนี้ดีกว่าที่คิดเพราะว่า ตัวแป้งมันมีความหอมหอมหอมหวานหวานแต่รสชาติไม่ได้หวานน้ำจิ้มหวานนิดหน่อยแต่ว่ารสชาติมันไม่ได้หวานแบบมันดีอ่ะมันกลิ่นมีความแบบ ซับซ้อน ดีงามกว่าที่คิด ถัดมาเรามาชิมอันนี้กันดีกว่าอันนี้เป็นไก่แช่เหล้าเนื้อนุ่มหนังบางดูสิขอชิมยี่ขอชิมเปล่าๆก่อนชิ้นโตมาก เนื้อนุ่มหนังบางแล้วก็มีกลิ่นเหล้าแต่ว่าคิดว่าอันนี้กลิ่นเหล้าค่อนข้างแรงนิดหนึ่งอันนี้ถัดมาอันนี้เป็นซี่โครงหมูนึ่งบ๊วยเนื้อดูนุ่มยังไม่ต้องกินก็คือดูนุ่มแล้วเศษบ๊วยติดมาด้วยอ่ะน่าจะเป็นเศษบ๊วยนะเนี่ยตรงเนี้ยเนื้อบ๊วยนะ นุ่มรอบแบบ ไม่ติดกระดูกเลย เนื้อร่อนมาก เหมือนไม่ค่อยได้กลิ่นบ๊วยกลิ่นบ๊วยไม่ค่อยชัดมากละกัน แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเคนี่ถัดมาเรามากินชิมอันนี้กันดีกว่ากุ้งนึ่งมะนาวที่เป็นแบบสไตล์ไทยไว้ตัดเลี่ยน แกะง่ายกินง่าย นี่คือดีแล้วหนึ่งเพราะว่ามันไม่ติดเปลือกเนื้อร่อนจากเปลือกกินง่ายแกะง่ายมากเลยอ่ะ เนื้อเด้ง เหมาะกับเอาไว้ตัดเลี่ยนจริงอันนี้ ดี กุ้งอีกแล้วชอบถัดมาเรามากินนี้ดีกว่า ของเด็ดอันนี้ เปาลาวาปกติเขาให้มา3ลูกนะแต่ว่าวันนี้กลัวจุกเกินก็เลยขอมาแค่2ลูก เดี๋ยวมาดูว่าไส้ไหลไหมไส้ไหลแค่ไหน เยิ้มเยิ้ม ซอสไข่เค็มดูเยิ้มๆมาก นี่เค็มๆแล้วหวานอ่อนๆแต่ว่า เหมือนมีกลิ่นวานิลานิดหนึ่งหวานอ่อนๆ กำลังดีนะ ซอสไข่เค็มลาวานี่คือครีมมี่มาก ดีงามเดี๋ยวเราต้องรออาหารอย่างอื่นมาเพิ่มก่อนเพราะว่ากิ๊กสั่งอย่างอื่นไปอีกนี่มีมาเพิ่มนิดหน่อยกิ๊กสั่งอย่างอื่นเพิ่มก็คืออันนี้มีหมูแดงแล้วก็เผือกทอดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดนะน่ากินมากแต่ว่าไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าเยอะกิ๊กก็เลยบอกว่าโอเคกิ๊กขอไม่เยอะขอ2ชิ้นพอก็คือได้2คำน่ารักต้องสั่งเพิ่มแล้ว แล้วก็อันนี้ฮะเก๋ากุ้งดูดีมากกุ้งแบบอันนี้แบบกุ้งล้นๆมากเลยอะ มารีบกินก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะแห้งแล้วที่นี่คือเขาทำติ่มซำได้คำใหญ่มากเลยนะเพราะว่าแบบ เนื้อกุ้งก็คือจุกๆอ่ะ คิดว่าสายกุ้งก็คือตุยไปเลย เมนูเด็ดที่สั่งเพิ่มไปมาแล้ว อันนี้ดี คือแบบ ไม่ห่วงกุ้งเลยจริงๆกุ้งแน่นๆเน้นๆกัดไปคำไหนก็คือกุ้งกุ้งกุ้งอีกแล้ว มาเรียกเรามาชิมหมูแดงกันดีกว่าอันนี้คือแบบมาแบบจานอุ่นๆร้อนๆนะ เนื้อหมูแดงดูฉ่ำ หมูแดงนี่คือหอมสไตล์ฮ่องกงมาก เขามาเสิร์ฟอันนี้เพิ่ม ปีกไก่ผัดพริกแห้งสไตล์เสฉวนแล้วก็อันนี้เกี๊ยวกุหลาบแน่เลย ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอด เมนูกุ้งอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอด ข้างในเขาเป็นแบบว่า เหมือนเป็นปอเปี๊ยะไส้แล้วก็ ห่อเส้นก๋วยเตี๋ยวมา ดี อันเนี้ยกิ๊กว่า จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยน่าจะเข้ากว่า พอมันเป็นของทอดแล้วกิ๊กว่าจิ้มบ๊วยเจี๋ยเข้ากว่า น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวหลอดยังไม่ค่อยเข้ามาถัดมา อันนี้เผือกทอด กิ๊กสั่งเขามาชิ้นเดียวเอามาชิมก่อน คำใหญ่คำโตมากเผือกทอด โอ้ย คำใหญ่อีกแล้ว เผือกด้านในมีความแบบครีมมี่ เนื้อแบบละเอียดเนื้อละเอียดล้วน ตรงซอสข้างในเหมือนได้กินแบบผงกะหรี่นิดๆอะ มาเรามาชิมอันนี้ดีกว่า ไก่ทอดผัดพริกสไตล์เสฉวน เครื่องเขาดูแน่นอะ เครื่องแบบ กระทงกระเทียม ต้นหอมดูแน่นมาก ต้องระวังนิดนึงมันมีกระดูกมาด้วย เพราะว่ามันเป็นปีกไก่ ดีมากเข้ากันมาก หอมแบบเข้ากับต้นหอมเข้ากับเครื่องข้างหน้าสุดๆนี่ถัดมาเรามาชิมนี่กันดีกว่าอันนี้เกี๊ยวกุหลาบนี่ไส้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อไม่มีไส้มันเป็นแค่เกี๊ยว คือเป็นแค่เกี๊ยวเลย แค่เขาทำทรงมาเฉยๆนะ เหมือนสัมผัสได้ว่ามันมีไส้แต่พูดไม่ถูกว่ามันคือไส้อะไรหรอ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่นี่ก็คือเขาห่อมาแบบ เนื้อมาเป็นชิ้นๆอะแล้วก็ห่อเส้นมาเลย แต่นี้ดูเนื้อชิ้นใหญ่มากเลยนะ ชิ้นมันใหญ่อะไม่ไหวนี่ เนื้อมันนิ่มแบบ นิ่มมากแต่ว่า นิ่มจน ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเพราะว่ามันนิ่มมาก จริงๆมาอีกอย่างหนึ่งแล้วเป็นลูกชิ้นกุ้งนึ่งมะนาวกุ้งแบบคำใหญ่มาอีกแล้วคำใหญ่คำโตลูกชิ้นกุ้งนึ่งมะนาว กุ้งดูแน่นๆอีกแล้วก้อนนี้ แซ่บมาก เอาไว้ตัดเลี่ยนได้ดีเลยอ่ะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ไว้ตัดเลี่ยนเลย แซ่บ อันนี้ขนมงาทอด มาเป็นก้อนอย่างนี้ก้อนใหญ่ แป้งนุ่มแล้วก็หอม ข้างในมันเหลวๆอย่างนี้เลยอ่ะ ดู ไส้ทะลักหอมงาดำมากเลยอ่ะ อร่อย หมดแล้วนะคำนี้ต้องแบบคำเดียวหมดละ ตอนนี้ก็คือเริ่มอิ่มแล้วนะแต่ว่ายังเหลืออีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยตามเคลียร์ของที่เหลืออีกนิดหน่อยเนาะ วันนี้ มาพูดสรุปให้ฟังก่อนเอาจริงๆภาพรวมมาประทับใจเกือบทุกอย่างเลยแต่เมนูไหนที่เป็นกุ้งของเขาอะไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะกุ้งทอดปอเปี๊ยะไส้กุ้งนึ่งหรือว่าที่เป็นฮะเก๋าไส้กุ้งลูกชิ้นกุ้งนึ่งหรือว่าฟองเต้าหู้กุ้งทอด ทุกอย่างที่เป็นกุ้งอะคือเขาให้กุ้งมาแบบจุกๆไม่ห่วงกุ้งเลยทีเดียวบางอันก็คือเหมือนมีแต่กุ้งล้วนนะกัดไปก็คือกุ้ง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 กัดไปกี่คำก็คือเจอแต่กุ้ง ข้อดีของเขาคือเขาไม่ห่วงกุ้งจริงๆค่ะใครที่เป็นแบบสายกุ้งที่แบบชอบกินกุ้งอะไรอย่างเงี้ย กิ๊กว่า กิ๊กกับคนหนึ่งประทับ ใจมากกับความที่แบบกุ้งตะโกนตะโกนไปเลยของที่นี่ อะไรที่เป็นกุ้งคือดีงามทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบที่แบบของทอดธรรมดาของนึ่งหรือว่าที่เป็นแบบที่มีน้ำยำเปรี้ยวๆอันนั้นอะอร่อยหมดอร่อยหมดทุกอย่างที่เป็นกุ้งเพราะว่าด้วยความกุ้งอะสดอยู่แล้ว ประทับใจมาก ส่วนถ้าเป็นเมนูอื่นนะที่เป็นหมูหรือว่าไก่ของเขาอะคือที่เนี้ยเขาอะถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละทำมาค่อนข้างดีอันเนี้ยไก่ทอดพริกสไตล์เสฉวน ก็อร่อยเพราะว่าหอมแบบ หอมต้นหอมหอมกระเทียมอะไรพวกเนี้ยข้างหน้าเนี่ยอร่อยมากนี่เหลืออีก2ชิ้นเดี๋ยวค่อยกินต่อ หมูแดงนี่ยังถือว่าโอเคแต่ว่าไม่ใช่แบบ ไม่ได้ชอบมากไม่เท่ากุ้งแล้วก็ ไก่แช่เหล้า เนื้อดีเนื้อนุ่มหนังก็นุ่มละลายก็คือดีงามแต่ว่ามันจะมาเป็นแนวเย็นๆนะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เป็นแบบจานร้อนเพราะว่าทุกอย่างอย่างอื่นมันร้อนหมดเลยไงส่วนเมนูที่เป็นของทอดที่เนี่ยเขาทอดมาได้ถือว่าดีโอเคเลยค่ะก็คือกรอบนอกข้างนอกกรอบช่วงแรกๆที่มาเนี่ยเหมือนของทอดมันอะไม่ค่อยอมน้ำมันมากอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นคนยังไม่ค่อยเยอะเขาเลยแบบทอดมาดีช่วงหลังๆที่เนี่ยเหมือน คนน่าจะเริ่มเยอะแหละของทอดมันเลยแบบมีน้ำมันติดมาบ้างที่จานหรืออะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่ายังกรอบในหมวดของทอดประทับใจที่สุดก็คือฟองเต้าหู้ทอดไส้กุ้ง เบิ้ลไปแล้ว2จานอร่อยมากส่วนเครื่องดื่มของเขาก็คือรวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์แล้วมีทั้งชาแล้วก็น้ำเก๊กฮวยหวานน้อยน้ำก็คือดีค่ะเรียกเก็บเงินไปแล้ววันนี้ราคาก็คือ555แต่ว่ามันไม่รวม VAT กับ service charge เนาะจบมา2คนอยู่ที่ 1,363 บาท สำหรับเพื่อนๆถ้าใครจะตามมาที่ร้านนี้นะคะก็คือตามมากันได้เดี๋ยวกิ๊กปักลิงก์ Google Map ไว้ให้ทีนึงเนาะร้านเขาจะเปิด2ช่วงนะคะก็คือกลางวัน 11 โมงถึงบ่าย 2 ครึ่งแล้วก็ตอนเย็นตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเลยตามมาทานกันได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งบุฟเฟ่ต์หรือ à la carte เนาะ กิ๊กว่าถ้ามากันแบบครอบครัวหลายๆคนอะมาสั่งแบบ à la carte ดีกว่าเราจะได้กินที่เมนูที่หลากหลายด้วยเพราะว่า à la carte อะมันจะมีบางเมนูที่ในบุฟเฟ่ต์ไม่มีนะคือบุฟเฟ่ต์ไม่ได้มีทุกอย่างโดยรวมวันนี้คือประทับใจเกือบหมดเลยวันนี้กิ๊กไม่ได้สั่งผัดผักมาเพราะว่ากลัวทานไม่หมด ที่จริงมันมีพวก ผัดถั่วแขกเนี่ยก็น่ากินผัดผักบุ้งไฟแดงก็น่ากินวันนี้กลัวทานไม่หมดก็เลยไม่กล้าสั่ง ค่ะและยังไงเราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้านะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปให้กิ๊กด้วยนะคะแล้วจะได้เป็นกำลังใจให้กับกิ๊กหน่อยเนาะรอตามว่ากิ๊กจะไปกินที่ไหนต่อนะคะเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย